แล้วเปิดสิวออกฟ้า
อี แล้ว มา หนึ่งสองสามสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ณัฐครับ
นิกกี้ค่ะ
วันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งครับที่เราสองคนว่างนะครับ วันนี้เป็นวันหยุด ตอนนี้มันก็เป็นช่วงกลางวันแล้ว เราสองคนก็นั่งเถียงกันอยู่ในรถเนี่ยครับ ประมาณเกือบสิบนาทีแล้วว่าจะกินอะไรดี กี้ก็ถามผมว่าผมอยากจะกินอะไร ผมก็ถามกี้ว่ากี้อยากจะกินอะไร ปัญหามันก็เลยเกิดว่า ต่างคนต่างไม่รู้จะให้อีกฝ่ายหนึ่งกินอะไร หรือเราจะกินอะไรกันดี ตอนนี้ผมก็เลยตัดปัญหาไปเลยด้วยการ เดี๋ยวเราจะมีเงินกันคนละหนึ่งร้อยบาท ให้เราไปซื้อของกันมาคนละสามอย่าง เป็นของที่ราคาไม่แพง และคิดว่าอีกฝ่ายน่าจะกิน
อย่าง เป็นของที่ราคาไม่แพงและคิดว่าอีกฝ่ายน่าจะกิน
ของที่ซื้อมาเนี้ยจะต้องให้อีกฝ่ายกินตัวเองไม่ได้กิน ซื้อให้กันและกันกินนะครับ แล้วเดี๋ยวมาดูกันครับว่ากี้จะซื้ออะไรให้ผม ผมจะซื้ออะไรให้กี้ นั่นแหละครับ แล้วเดี๋ยวเราไปดูกันครับ
ซื้อกุ้งได้ไหม
กินกุ้งเหรอ เขากินกุ้งไม่ได้เขาแพ้
เออ ต้องกินไงซื้ออะไรก็ได้
ไม่ได้ เขาแพ้
ได้
เขาแพ้ เขาแพ้ของ ไม่กิน โอเค
แล้วเราก็จะไปซื้อกันเลยใช่ปะ
ใช่เดี๋ยวไปซื้อเลย
มีเวลาให้กี่นาทีในการซื้อมีปะ
ยี่สิบนาทีก็ได้
แล้วก็มาเจอกันที่รถ
ใช่
แล้วเองจะแอบเดินตามข้าไปซื้อหรือเปล่า ไม่ได้นะข้าไม่เดินตามนะ
นิดหน่อย
ไปเลยค่ะ นัทจะได้กินอะไรแล้วเราจะได้กินอะไรไปเลย
เอาละครับทุกคน ตอนนี้ผมก็กลับมาก่อนกี้แล้วนะฮะ กี้ยังซื้อไม่เสร็จนะฮะ ผมที่ผมได้มาสามอย่าง ในงบหนึ่งร้อยบาทเนี่ย ก็มีอย่างแรกเป็นเคฟนะฮะ แต่เป็นเคฟ ปกติกี้เขาก็จะกินเคฟอยู่แล้วใช่ไหม แต่เคฟอันเนี้ยมันเป็นเคฟไส้พริกเผากับบลูเบอร์รี่ ไม่รู้ว่ากี้เคยกินหรือเปล่า ผมสั่งครึ่งหนึ่งเป็นพริกเผาครึ่งหนึ่งเป็นบลูเบอร์รี่นะฮะ ส่วนชิ้นที่สองของผมเนี่ยเป็นโรสลัด เป็นสลัดโรแล้วว่าง่ายๆ สลัดผักโร ต่างๆนะฮะ ในกล่องแบบนี้ อ่า ส่วนชิ้นสุดท้ายเนี่ย ผมเอามาแกล้งเขา ไม่รู้ว่าเขากินได้หรือเปล่า ผมก็ไม่เคยกินนะ ผมเอามาให้เขาลอง ก็คือนัตโตะนะฮะ นัตโตะก็คือถั่วเน่า นัตโตะก็คือถั่วเน่าญี่ปุ่นนะฮะ ผมเคยดูคลิปที่เขาเอามาแล้วมันจะยืดๆ เขาจะคนๆ ที่เขาบอกว่ายิ่งคนและยิ่งอร่อย ผมจะทำให้เขากินนะฮะวันนี้ แต่ว่าเดี๋ยวเขามาเนี่ย ผมจะยังไม่ให้ ผมจะบอกให้เขาเห็นแค่สองอย่างนี้ก่อน เพราะว่ามันเก็บยากนะฮะ มันเป็นสลัดโรลกับเจ้าเคฟเนี่ยมันเก็บยากมาก เดี๋ยวผมว่าจะชวนไปกินที่บ้าน เออ ให้ไปกินที่บ้านดีกว่า ส่วนอันเนี้ยผมจะเอาออกมาอย่างสุดท้ายไม่ให้กี้เห็นนะฮะ กี้มาแล้ว เดี๋ยวผมเก็บก่อนหาเหรอ
เอ้ยซื้อนี้ให้เขาด้วยเหรอ
ใช่ เขาซื้อเคฟให้ แต่เขายังไม่บอกว่าเขาทาอะไรมา
เอ้ยฉันลองกินอันนี้ฉันซื้อคนละครึ่งไปกินที่บ้าน อันนี้คือของกินที่บ้าน
ส่วน อันนี้คือชิ้นที่สอง ส่วนชิ้นที่สามอ่ะ ของกินที่บ้านไม่เกี่ยวนายของกินที่บ้าน
ใช่ของกินที่บ้านนี้จะเก็บไว้ข้างหลังนี้
เออ ให้พ่อกับแม่นะ
ให้หน่อย ใช่เขาซื้อซื้อไอ้นี่มากินด้วยกัน อะไรอ่ะ
ไม่ใช่
เอ้ยไม่รู้อันนี้ส่วนนี้ของข้า
อ่าฮะ
เอามือถือเองอ่ะ
อ่า
ขอดื่มน้ำอ่ะ
อ่าได้ได้
อยากรู้ป่าวว่าข้าซื้ออะไร
เอาไปให้ที่บ้านเลย ให้
อ่ะดิไปดิ
ข้าของข้ามันเก็บยาก ข้าเลยแบบต้องยอมให้เองเห็น เพราะว่าเดี๋ยวมันงอมันหัก
หอมโอ้ข้าอิ่มแล้ววันเนี้ยแต่เองอาจจะไม่อิ่ม
เดี๋ยวมันงอมันหักโอ้โหข้าอิ่มแล้ววันเนี้ย แต่เองอาจจะไม่อิ่ม
เองจะตะลึงตะลึงตะลึงตึงตึง
ได้เหรอ ข้าจะตีลึงเลยเหรอ
ใช่
เอาไหนคุยกันว่าเป็นของที่ให้แก้หิวไง
กินได้ แก้หิวแก้หิวอันนี้คืออิ่มเลยนะไม่ได้หิวอันนี้คืออะไรของข้าด้วยปะเนี่ย
เหรอ อันนี้เข้าใจดีกับเองนะ สลัดโลอ่ะ
ฮันแน่
ข้าใจดีข้ากลัวว่าเออเดี๋ยวเองกินอะไรกินเค้กไม่ได้กินอะไรข้า
งั้นข้าเหมือนข้าใจร้ายกับเองเลยอ่ะ
ทำไมอ่ะ
มันข้าใจร้ายกับเองเลยอ่ะ ดูจริงวะเนี่ย
ใช่ ข้าสงสารเอง
ข้ารู้สึกว่าเหมือนข้าจะใจร้ายกับเองเลยอ่ะ
อ่ะเดี๋ยวอ๋อเหรอ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เดี๋ยวไปที่บ้านที่บ้านอ่ะ
เอ้ยอะไรเนาะ เอ้ยอาจจะชอบอาจจะชอบ
อันเนี้ย
มันอาจจะแปลก ตอนนี้ก็ ทุกคนก็คือได้ของกันหมดแล้วแล้วก็ จะไปเฉลยที่บ้านอีกทีนึงว่า จะได้กินอะไรแต่คนนี้น่าจะตื่นเต้นกว่า เพราะคนนี้ไม่รู
เอาเขาอุตส่าห์ซื้อ
้
เขากลัวว่าอ้วนจะกินไม่ได้ เขาก็ซื้อแต่ของที่อ้วนน่าจะกินได้มาตลอดเลย
เขาก็ซื้อของที่อ้วนจะกินได้เหมือนกันแต่ไม่รู้อ้วนจะกินได้จริงหรือเปล่าอ้วนก็ต้องไปดู เนาะ นั่นแหละค่ะเดี๋ยวเราจะไป เจอกันที่บ้านเอ้ยตรงนี้สว่างกว่า เดี๋ยวเราจะไปเจอกันที่บ้านนะคะ ว่าเราจะได้กินอะไร เดี๋ยวเราจะว้าไปบ้านเลยหนึ่งสองสาม
เอาละครับทุกคน ตอนนี้เราสองคนก็มาถึงที่บ้านนะครับ เดี๋ยวเราจะทำการแลกของกันทีละชิ้นครับ ว่าชิ้นแรกจะเป็นอะไรนะฮะ
หนึ่งสองสามแต่ว่ามันเป็นรสอะไรรู้ปะ
รสอะไร
มันเป็นรสซุป ซึ่งเลยปกติอะเราจะกินรสแบบรสพิซซ่ารสรสอะไรเนี่ยแหละแต่เนี้ยมันเป็นรสซุป
เปอร์ติก โปเตโต้ คอนซอมเม่ อาจิ มันฝรั่งอบกรอบรสซุปใส นี่ มันฝรั่งอบกรอบรสซุปใสนะฮะ อ่ะ เดี๋ยวลองชิมดีกว่า
เอาแล้วของเธออะไรอ่ะไม่บอกเหรอ
แกะเข้าหน่อย <laughs> ของเขาเป็นเคฟ
เออ
เคฟ ของเขาเป็นเคฟ
เออ ไส้อะไร
ไม่บอกต้องลองกินเอา จะกินอะไรเปล่า
มาเด้เริ่มจากอาหารชิ้นแรกจะรอดหรือเปล่า
เหนียว
มันมันเหี่ยวอ่ะ
ไปจะมาถึงบ้าน อร่อยไหมอ่ะ ไส้บลูเบอร์รี่
มันขมๆอ่ะตรงที่เผาอ่ะ
กับ บลูเบอร์รี่กับพริกเผา
ไม่เคยกินไส้นี้อ่ะ
ไม่อร่อยหรอ มีเพื่อนข้าเคยแนะนำให้ข้ากินด้วย
อะไรเขาบอกว่าห้ามกิน
อะไรเขาบอกว่าห้ามกิน
อะไรเนี่ยตัวเองเป็นคนพูดเองว่าไม่มีสิทธิ์กินอะไร
เขาหิวว่า
เอ้าผิดกติกาด้วยนี่พริกเผากับบลูเบอร์รี่ซื้อมาได้ยังไง
เฮ้ยอันนี้น่ากินว่ะอ้วน อารมณ์เหมือนพิงเกิลใช่ไหมพิงเขาพูดถูกไหมพิงเกิลของไทยอ่ะที่กระป๋องละยี่สิบบาทแต่เป็นชิ้นเล็กๆเป็นชิ้นเล็กๆแบบนี้นี่
อ่ะ ไม่รู้ รู้จักแต่เลย อร่อย
อืมพิงเกิลเลย
ทำไมอ่ะทำไมต้องอร่อยอ่ะกะมาว่าแบบกินแล้วแบบอ้วเลยอ่ะอร่อยปะ
กลิ่นมีแค่ความรู้สึกว่าเค็มๆแล้วมีหัวหอม
อืมเอออร่อยไปหา
เอามามามาชิ้นสองชิ้นสอง
ไม่ได้ผิดกติกาด้วยนี่
มันอร่อยนะ
ชิ้นที่สองนะหนึ่งสองสาม <laughs> เขาเรียกว่าหม้อแกงทุเรียนปกติเรากินหม้อแกงไส้อะไรไม่มีนะไส้ทุเรียนอะไม่ไม่รู้ใช่เผือกอะไรมันเป็นไส้ไข่หม้อแกงมันเป็นขนมหม้อแกงอะแต่เนี้ยมันเป็น
เผือก ของกี้เอามาเป็นขนม
หม้อแกงทุเรียน
ขนมหม้อแกงทุเรียนนะฮะ
เดี๋ยวไปเอาช้อนมาให้
นี่
ของผมเอามาเป็นสลัดสลัดแซ่บชื่อเขียนว่าสลัดแซ่บมันต้องแซ่บแน่ๆ
มีความมีกลิ่นอายทุเรียน
ตอนแรกคิดไว้ว่ามันจะเป็นมีชิ้นทุเรียนด้วย
ข้าแกะอันนี้ให้
เหมือนมันเสียเสีย
มันยังไม่หมดอายุหรอกมั้ง นี่ข้าซื้อสลัดผักมาให้ข้าคิดว่าเองต้องชอบ
อืม หมดวันที่ยี่สิบห้าเออหมดวันที่เก้าเดือนสอง
ยังไม่หมด อืม เอาเองกินของข้าไหมน่ะ เอ้า เองมากินของข้าเนี่ย
เบาเบาเบาได้เบา เบาได้เบา
อันนี้มันของข้า
โหอันเนี้ย
กระจอกมากเลย
บลูเบอร์รี่ มันเผ็ดไหมเนี่ย
ไม่รู้อ่ะ
รู้รู้ว่าเป็นกรดไหลย้อนรู้ว่ากินเผ็ดไม่ได้ซื้อมากากากินเอง เออ
ข้าเห็นมันน่ากินดีไงข้าเลยหยิบมาเผื่อเองไม่กินข้ากิน
อืม
ได้ไหม เหมือนพวกเหมือนพวกร้านคนที่เขาเป็นแบบ
อร่อย
homemade ทำขายไหม
อืม อร่อยน้ำจิ้มแบบ อร่อยมากน้ำจิ้มปั่น มันละเอียดมันเหมือนเป็นครีมอ่ะ เอ็งก็กินมันแบบ
เออโอเค ห้าสี่สามสองหนึ่งวางตุ้ม
ว้าว
อะไรอ่ะเอาของกี้ก่อนของกี้อะไรอ่ะ
ของเราเป็นน้ำ
วางนี้วางนี้
เขาเรียกว่าน้ำไอเนี้ย น้ำถั่วและญี่ปุ่น น้ำถั่วและญี่ปุ่นน่ารักอ่ะชอบแพ็กเกจมัน
เออแต่แพ็กเกจมันน่ารักอ่ะ
อืม
เป็นน้ำถั่วและนะฮะญี่ปุ่น ต้องกินหมดไหม
ไม่หมดหรอก
ทำไม เอ็งรู้เหรอของข้าคืออะไร ขอรีวิวนะฮะถั่วแระ
เขาเริ่มกินหน่อยดิ
กินถั่วแระเลยถั่วแระเซเว่นเลย กิน
เป็นไงถั่วแระเซเว่น อืมเอาเลยตามสบาย
กินถั่วแระญี่ปุ่นเลย เฮ้ยนั่นมันของข้า ถ้าให้อธิบายให้เข้าใจง่ายสุดตอนนี้เลยนะ ความข้นมันเหมือนกับไอ้น้ำจิ้มซีฟู้ดอันนี้ แต่มีรสชาติที่ ไม่มีรสชาติอ่ะ ไม่มีความหวาน
จริงเหรอ
ไม่มีอะไรเลย แล้วก็มีแต่กลิ่นถั่วแระอันนี้ ซึ่งถ้าคนเคยกินถั่วแระก็กินได้แน่นอน
จริงเหรอ
อืม ลองดิ กินได้
ก็ดีนะ อืมเอาไปกิน
ได้เวลาของเขาแล้ว
ซื้ออะไรมาก็ไม่รู้ว่าแล้วใครจะไปกิน แค่กลิ่นก็นำพาความอร่อยมาหาแล้ว
กระติกกระติกกระติกก็ออก
แกะออกมานะฮะ เราจะได้มาเป็นอย่างนี้นะฮะ พอเราได้มาเป็นอย่างนี้มันจะมีตัวซอสมาหนึ่งถุง
อู้ไม่ชอบเลยอ่ะอันเนี้ย
เป็นถุงเล็ก
แค่มันอยู่ในเต้าเจี้ยวก็อ้วนแล้ว
แล้วก็โอ้โห การเปิดซีลนะฮะ จะมีซีลมาให้หนึ่งชั้น แล้วเปิดซีลออกมา
อี
ยืดยืด
อี
โอ้ยอ้วน
เอ็ง เอ็งกินไปเถอะ
ช้อนตะกี้อยู่ไหน ปลายช้อนมา
อือหืออ้วนเขาไม่ชอบแล้วเขาจะอ้วก
เขาบอกวิธีการกินอันนี้นะฮะ ผมไปดูมาจาก YouTube แล้ว เขาบอกว่าต้องคนยังไงก็ได้ให้ยืดที่สุด ยิ่งยืดยิ่งอร่อย
เขาบอกว่าต้องคนยังไงก็ได้ให้ยืดที่สุด ยิ่งยืดยิ่งอร่อย
โอ้โหอร่อย
ตามหลักการเขาบอกยิ่งยืดยิ่งอร่อย
อร่อยไปเถอะ
ผมจะทำการคนเลยนะฮะ ใช้ปลายอีกฝั่งหนึ่งนะเมื่อกี้
ไม่ทำไม่ต้องใส่ซอสเหรอโอ้ยจะอ้วก
ใส่ใส่เขาบอกว่าให้คนก่อน ยิ่งคนยืดยิ่งอร่อย แต่ว่าเราไม่ได้ใส่ถุงนะฮะ
มันไม่มีอะไรให้ซื้อแล้วเหรอที่ซูเปอร์มาร์เก็ตอะ
โอ้ยอ้วนได้กลิ่นปะ
อีเองมันเหมือนมันเสียมันบูดมันเน่ามัน
มันไม่ได้เสีย มันเป็นถั่วเน่าไง มันต้องยิ่งคน เขาบอกว่ายิ่งคนยิ่งอร่อย ถ้ากินเลยมันจะไม่อร่อย
ไม่ต้องกินเลยดีกว่าอร่อยสุด
ต้องยิ่งคน จริง เนี่ย ยิ่งคนแบบยิ่งยืด
โอ้โหกินแบบ
ยิ่งยืดน่ะ
กินเหมือน
<laughs>
กินเหมือนข้าวข้าวสวยแล้วไปแช่น้ำแล้วบูดบูดหลายวันน่ะ
ของยิ่งยืดยิ่งอร่อย
ถึงจะมีความสุขได้กินน้ำหน่อย
โอ้ย
กินน้ำหน่อยน่าจะเจ็บคอ
<laughs> กินได้เขาบอกอร่อยนะ ใช่ไหม เห็นไหม น่าอร่อยใช่ไหม
เหมือนของเป็นเชื้อราเหมือนของบูดของเน่าของเหม็นของแบบของหมดอายุของไม่ได้กินมาแล้วแบบเป็นปีของเขาเอ็งกินดิโอเคใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งปุ้งปิงปุ้งปิงด้วยนะคะบายบายบาย